ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มา เบิ่งว่าฮวกที่ปล่อยไว้หรือว่าผสมพันธุ์เองตอนนี้เริ่มเริ่มสิเป็นขาแล้ว มื้อนี้ก็คือ ต้องปล่อยเริ่มผมสิเริ่มปล่อยน้ำออกจักหน่อยเพราะว่า ซุมที่มันเป็นขาแล้วก็ คือเขาต้องหาหม่องยั่งหาหม่องยืนหาหม่องง้อยแล้วครับทำ นี่แหละที่เห็นนี่แหละครับอันนี้ เกษตร บ้านหนองเนาะครับ อันนี้ครับคือผสมเองครับผสมเองพันธุ์เอง ให้พ่อแม่มันลงผสมพันธุ์แล้วก็ ซึ่งที่เห็นนี่ก็คือเริ่มเริ่มเป็นโตน้อยแล้วอันนี้ก็คือ ผมจะเริ่มปล่อยน้ำออกให้มัน มีหม่องยืนหม่องค้ำถ้า โดนก็นี่ก็คือ หาหม่อง ง่อยหม่องค้ำว่าได้ล่ะครับ นี่ก็เป็น คือ ทดลองเลี้ยงเองนะครับ ประสบการณ์การเลี้ยง เฮาเฮ็ด ไป แบบง่ายๆบ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับ ผักบุ้งกัน นี่ก็ตายก็มีครับ ธรรมชาติของมันแหละ ตัวใดมันอ่อนแอมันก็ตายไป เริ่ม สิได้เฮ็ดให้มัน จักหน่อยก็ได้ ขายกบน้อยแล้ว ครับถ้าจังใดก็เดี๋ยว คันมีคลิปหน้าความคืบหน้าอันใดใหม่ เดี๋ยวสิได้นำลง เป็น อี พี ต่อไปนะครับ ครับก็สำหรับ เพจอ่านี่ก็คือ เริ่มต้นนะครับ จังใดก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ